สำหรับการทำงานใน Lightroom นะครับ นอกจากการแก้ไขปัญหาในเรื่องของสีแล้วก็แสงเงาให้กับภาพแล้วเนี่ยนะครับ เรายังสามารถใช้เครื่องมืออื่นๆนะครับ เข้ามาเสริมสร้างให้ภาพถ่ายนั้นมีความสมบูรณ์ขึ้นกว่าเดิมได้นะครับ ยกตัวอย่างอย่างภาพนี้นะครับ ได้มีการแก้ไขแสงเงาเบื้องต้นไปแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าเราสามารถลดความสว่างของบริเวณท้องฟ้าลงได้นะครับ ในขณะเดียวกันเราก็สามารถเปิดเงาให้กับ ส่วนที่เป็นฉากหน้าได้ แต่ว่าภาพนี้นะครับยัง ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าที่ควรนะ เรายังสามารถที่จะตกแต่งภาพนี้นะครับ ให้เกิดความสวยงามขึ้นได้อีกนะครับ ซึ่งเราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้งานเครื่องมือต่างๆกันนะครับ สำหรับภาพนี้นะครับ เราจะใช้เครื่องมือ Graduated Filter นะครับ ปรับท้องฟ้านะครับที่สว่างจนเกินไป แล้วก็ขาดสีสันที่สวยงามเนี่ยนะครับ ให้มีรายละเอียดแล้วก็โทนสีที่สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ วิธีการใช้งานก็คือให้คลิกไปที่เครื่องมือ Graduated Filter นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะพบกับแถบของ คำสั่งที่เราสามารถปรับค่าได้นะครับ ซึ่งมันจะมีความคล้ายคลึงกับการปรับแต่งค่าบน Panel Basic เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับอุณหภูมิสี การปรับความสว่าง การควบคุมในเรื่องของแสงและเงาไฮไลท์กับ Shadow นะครับ รวมถึงการกระจายแสงเงาของภาพนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของการปรับ Hue นะครับ ปรับในเรื่องของ Saturation รวมถึงการย้อมสีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองนะครับ ปรับเปลี่ยนสีของท้องฟ้าภาพนี้เนี่ยให้ดูสวยงามขึ้นนะครับ วิธีการใช้งานก็คือนะครับ หลังจากที่เราคลิกเครื่องมือ Graduated Filter มาแล้วนะครับ ให้ drag mouse ครับ โดยที่จุดเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ หลังจากที่เรา drag mouse ไปแล้วเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าจะเกิดเส้นขึ้นมา 3 เส้นนะครับ โดยเส้นที่อยู่ด้านบนสุด ก็คือจากตำแหน่งที่เราคลิกแล้วก็ drag mouse นะครับ จะเป็นจุดที่เอฟเฟกของคำสั่งเนี่ยจะมีความเข้มสูงสุด แล้วก็ไล่ระดับความอ่อนลงมานะครับ ตามทิศทางที่เรา drag mouse นะครับ หลังจากที่เรา drag mouse เรียบร้อยนะครับ ก็มาทดลองปรับค่าครับ อย่างเช่น เราอาจจะลดความสว่างของท้องฟ้าลงโดยการลดค่า exposure นะครับ อาจจะลดไฮไลท์ลงสักเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเริ่มเห็นรายละเอียดของท้องฟ้ามากขึ้นนะครับ ต่อไปก็สามารถที่จะปรับในเรื่องของ อุณหภูมิสีนะครับ ซึ่งภาพนี้เนี่ยผมจะอยากให้ท้องฟ้านะครับ มีสีอมส้มนะครับ เราก็ drag mouse ปรับค่า temp ไปทางสีเหลืองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ชดเชยค่า tint ไปทางสีชมพู นี่ครับ เราก็จะได้สีอมส้มมากขึ้นนะครับ เราสามารถที่จะมาปรับค่า exposure นะครับลงได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าสีที่ได้นะครับยังเข้มไม่พอนะครับ เราสามารถเลื่อนลงมาด้านล่างครับ ในส่วนของ color นะครับ เราสามารถ เพิ่มค่านะครับสีนะครับ ให้มีความเข้มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้เฉดของสีส้มนะครับ ไล่ไปบนท้องฟ้า ถ้าหากว่าพื้นที่ของ Graduated Filter ที่เรา drag mouse พาดไปบนภาพนะครับ มันยังไม่ค่อยเหมาะสมนะครับ เราสามารถที่จะคลิกที่พินอยู่ตรงกลางนี้ครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้ หรืออาจจะลดขอบเขตการทำงานให้น้อยลงนะครับ หรืออาจจะหมุนนะครับ เราก็สามารถทำได้หมดเลย สมมติว่าเราโอเคกับการปรับแต่งในส่วนนี้แล้วนะครับ แต่ว่าเราอยากจะปรับปรุง เพิ่มเติมนะครับ วิธีการก็คือถ้าหากว่า เราทำงานนะครับไปแล้วหนึ่งครั้ง แล้วมีการ drag mouse นะครับ เราจะได้นะครับแถบสีเดิมนะครับ ขึ้นมาอีกหนึ่งแถบสีนะครับ ด้วยค่าการปรับแต่งเดิม แต่ในกรณีที่เราต้องการปรับแต่งพื้นที่ใหม่นะครับ ด้วยค่าอื่นนะครับ จะต้องทำแบบนี้ครับ ให้ลบ พินอันนี้ไปก่อนนะครับ คลิกแล้วก็กดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ดนะครับ ให้คลิกที่ new ครับ แบบนี้นะครับ สมมติว่าเราทำงานกับพินเก่าอยู่นะครับ แล้วต้องการสร้างขอบเขตการปรับแต่งใหม่นะครับ ให้คลิกที่ new นะครับ เพื่อเคลียร์ค่าต่างๆ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ drag mouse ครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถปรับปรุงค่า ถ้าหากต้องการค่าเดิมซ้ำนะครับ ก็สามารถ drag mouse ได้ทันทีนะครับ ในกรณีที่เราปรับแต่งไปแล้วนะครับ และต้องการแก้ไขค่าเก่าที่เคยทำเอาไว้นะครับ อย่างเช่นบริเวณท้องฟ้าเนี่ยเราอยากจะปรับปรุงใหม่นะครับ ก็ให้คลิกที่พินนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ค่าการปรับแต่งที่เราเคยทำเอาไว้เนี่ยจะปรากฏขึ้นมา เราก็สามารถเพิ่มหรือว่าลดค่าได้ตามต้องการเลย ก็ทดลอง ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ จนได้ผลลัพธ์ที่เหมาะสม เมื่อปรับปรุงค่าต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คลิกปุ่มดัน นะครับ เราก็จะได้ภาพผลลัพธ์ที่สมบูรณ์ตามที่ต้องการนะครับ ถ้าหากว่าลองคลิกนะครับ เปรียบเทียบเราก็จะเห็นผลลัพธ์นะครับ ภาพก่อนการปรับแต่งนะครับ ที่ท้องฟ้าขาดรายละเอียดแล้วก็สีสันนะครับ และเมื่อแก้ไขแสงเงา พร้อมกับใช้เครื่องมือ Graduated Filter ปรับปรุงท้องฟ้าและก็ฉากหน้าให้มีความสว่างขึ้น ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ สวยงามแล้วก็สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ